สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว <coughs> วันนี้วันอาทิตย์มีอีกหนึ่งคลิปค่ะ อาจจะมีตอนเย็นอีกหนึ่งคลิป <laughs> วันนี้บีจะมาตอบ <coughs> คำถามนะคะ ที่เหลือๆ บางคนที่คอมเมนต์มานะคะ บางทีบีไม่ได้ตอบอะก็อย่าว่าบีนะ เพราะว่า ถ้าเป็นแบบ คลิปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาถามอย่างเงี้ยบางทีอ่ะมันก็อาจจะผ่านไปอย่างเงี้ยแล้วบียิ่งวันทำงานอย่างนี้ด้วยคือบียิ่งแบบไม่มีเวลาที่จะตอบเลยแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่แบบบีนั่งอยู่กับโทรศัพท์เลยคือถามมาเลยตอบทันทีถ้าสมมติว่าคนติดตามบีตลอดก็จะรู้ค่ะว่าบีจะพยายามจะตอบทุกคนจริงๆเพราะว่าสนุกอะชอบแบบคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะโอเค คุณทิพวรรณใช่ไหมคะถ้าบีอ่านผิดบีขอโทษด้วยนะคะแต่นามสกุลอ่านไม่ออกจริงๆเพราะว่าอาจจะเป็นภาษา เยอรมันหรือภาษาอะไรบีก็ไม่รู้ แต่คุณทิพวรรณนะคะบอกว่า มอร์แกนอยากทราบค่ะว่าถ้าใส่รากเทียมฟันล่าง3ซี่ก็คือซี่4ซี่5ซี่6นะคะซี่4ซี่5ซี่6ก็เป็นฟันกรามนะคะ คุณหมอจะใส่รากเทียมให้ซี่เว้นซี่หรือว่า3ซี่ทั้งหมดก็คือพร้อมกันใช่ไหมคะขอบคุณที่ช่วยให้สาระและคำตอบค่ะแล้วถ้า หมอฉีดแค่ยาชาจะพอไหมคะบอกว่ากลัวเจ็บ โอเคมาเริ่มกันเลย บีจะขอยกตัวอย่างคือ ฟันซี่4ซี่5ซี่6ซี่7แล้วฟันซี่7อะโดนถอนไปหรือยังอะคะโดนถอนไปหรือยังเอ่ยถ้าสมมติว่าไม่โดนถอนบี คงตอบได้เลยว่าหมอเขาคงใส่เป็นคล้ายๆแบบซี่ต่อซี่อะค่ะคือที่ทำงานบีทำแบบนี้แต่แน่นอนแหละทั้งหมดทั้งมวลหมอเขาก็จะดูความชิดด้วยถ้าฟัน3ซี่เราเนี้ย2ซี่มันชิดกันมากแล้วอีกซี่หนึ่งมันออกจะห่างนิดนึงอะไรเงี้ยหรือว่าฟันสวยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่อันนี้เป็นซี่7นะคะบีหลบไปก่อน4 5 6นะคะ ฟันสวยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเราต้องดูด้วยว่าความห่างของฟันแต่ละตัวมันได้แค่ไหนเพราะว่าถ้าเรายังมีซี่7อยู่แน่นอนละซี่7มันไม่สามารถที่จะเลื่อนไปไหนได้ใช่ไหมคะ ไม่สามารถที่จะเลื่อนไปไหนได้ถ้ามันอยู่ชิดกันกับซี่6มากๆเนี้ยบางทีอ่ะถ้าเราทำ ฟันปลอมอะค่ะที่จะครอบลงในตัวรากฟันเนี่ย ถ้ามันชิดมากไปอ่ะมันก็จะเบียดกันแล้วมันก็จะเล็กเกินไปเข้าใจไหมคะคือพอเราด้วยความที่มันเล็กเกินไปมากพอเราเคี้ยวใช้งานอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีผลกระทบในอนาคตได้อันนี้บีถ้าแบบ แน่ๆเลยลองไปให้หมอเขาวัดดูนะคะเพราะว่า แล้วซี่3อันนี้ซี่3ซี่4ซี่5ซี่6ซี่7ถ้าเรามีซี่7อยู่แล้วเราต้องดูด้วยว่าซี่3ซี่3ซี่เนี้ยกับซี่7ซี่เนี้ยคือบีไม่รู้จริงๆว่า ไอระยะห่างของฟันคุณนะคะมันห่างแค่ไหนว่างั้นเถอะระหว่างซี่3ถึงซี่7เนี่ยค่ะเข้าใจปะ นั่นแหละหมอเขาต้องวัดดูดีๆว่ามันสามารถที่จะใส่เป็น3ซี่ได้ไหมหรือว่าจะใส่เป็น2ซี่แล้วก็แบบทำให้มันใหญ่นิดนึงอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่คือหมอลองไปปรึกษาหมอดูนะคะแต่เท่าที่บีได้ช่วยหมอแล้วก็อะไรอย่างนี้ที่นี่นะคะ อย่างฟัน2ซี่ที่หายไปอย่างเงี้ยหมอเขาก็จะใส่เป็นซี่ๆไปเลยไม่มีการที่จะมาใส่แบบว่าเป็นฟันปลอมแบบคล้ายๆแบบสะพานฟันติดแน่นนะคะ คือไม่อย่างนั้นก็คือเจาะ1ซี่แล้วก็ใส่1ซี่เจาะซี่นี้ก็ใส่ซี่นี้เจาะซี่นี้ก็ใส่ซี่นี้เพราะว่ามันจะได้เกิดความคงทนเราเพราะว่า ฟันรากเทียมมันนะคะมันเป็นอะไรที่แพงมากแล้วคือถ้าคนไข้ทำทีอย่างเงี้ยแล้วมาทำเป็นแบบ คือไม่ตัวต่อตัวอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่าคือมีผลในอนาคตได้แต่ถ้าหมอเขา วินิจฉัยวิเคราะห์แล้วว่าเอ้ยมันควรจะเป็นอย่างนี้นะก็คงต้องตามหมอนะคะลองถามหมอดูแล้วก็บอกว่าฉีดยาชาแค่ฉีดยาชาคือมันจะ พอไหมคะคือกลัวเจ็บใช่ไหมคะ การฉีดยาชานะคะฟันล่างอะค่ะ จริงๆแล้วอะฉีดยาชาแค่หลอดเดียวอะแต่ว่ามันก็เป็นอุกซิเลเนหมายถึงว่าคือมันก็เป็นแบบว่าคือขึ้นอยู่กับคนนะคะว่าบางคนน่ะฉีดยาชาแล้วก็ฉีดยังไงก็ไม่ชาก็มีค่ะแต่ว่าน้อยมากน้อยมากแล้วก็มันขึ้นอยู่กับเทคนิคการฉีดยาชาของหมอด้วยนะคะ การฉีดยาชา หลอดเดียวเนี่ยมันสามารถที่จะถอนฟันออกได้เลยการฉีดยาชาทุกครั้งนะคะหมอเขาถ้าเป็นฟันล่างนะคะหมอเขาจะฉีดไปที่กระพุ้งแก้มเราค่ะตรงนู่นน่ะลึกๆอ่ะ เข้าไปที่เกือบถึงเส้นประสาทประมาณนั้นเลยคือหมายถึงว่าเส้นประสาทของฟันนะคะ ฉีดไปปุ๊บแล้วมันก็จะชาทั้งโกโกเร็วค่ะตรงเนี้ยค่ะตรงปวดเร็วค่ะตรงเนี้ยค่ะตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ไป ตรงคาง ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ไปมันก็จะชาเฉพาะช่วงนี้นะคะแต่ถ้าเราทำฝั่งนี้เขาก็ต้องฉีดฝั่งนี้แล้วก็มันก็จะชาตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้วิน่าเหลี่ยมดีดี <laughs> นะคะถึงตรงนี้ถึงตรงนี้ <laughs> แล้วก็ถ้าเป็นฟันบน เขาก็จะฉีดฟันบนเข้าไปข้างในแต่ฟันบนมันจะเป็นอะไรที่ ไม่เหมือนกับฟันล่างเลยเพราะว่าฟันบนเขาจะฉีดไปปุ๊บแล้วมันจะชาได้ สำหรับที่ตรงนั้นนะคะคือสำหรับที่ตรงนั้นนะตั้งแต่ซี่4เป็นต้นไปนะคะถ้าเราต้องอุดฟันหลังหรือทำอะไรเกี่ยวกับฟันหลังมันจะชาตั้งแต่ซี่4ประมาณบางทีก็ชาถึงข้างหน้าแล้วแต่คนจริงๆแต่ว่าคืออย่างฟันบนอย่างเงี้ยค่ะมันจะชาแป๊บเดียวแต่ถ้าเป็นฟันล่างมันใช้เวลานานกว่านะคะมันใช้เวลานานกว่า เพราะว่าเส้นประสาทอะค่ะมันจะอยู่ตรงเนี้ย นะมันก็จะครอบคลุมไปเลยแต่ถ้าเป็นฟันหน้าแหละแน่นอนหมอเขาก็จะแบบเอาเฉพาะซี่ไปเลยฉีดยาชาเฉพาะซี่ไปเลยนะคะแล้วก็คือไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะคือถ้าเจ็บก็บอกหมอเพราะว่ามันเป็นการกรอเข้าไปในกระดูกคือแน่นอนอยู่แล้วคือต้องบอกหมอทันทีเลยถ้าเรารู้สึกแบบเอ้ยหมอคะฉีดยาชาให้หน่อยคือต้องบอกเขาเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบคือเราทนไม่ได้แน่นอนขนาดเรากรอฟันปกติแล้วอ่ะมันก็ยังเสียวกันเลยนะภาษาอะไรกับการที่หมอต้องใช้ หัวกรอใหญ่ๆนะคะสำหรับกรอกระดูกอ่ะคือมันต้องแบบสะเทือนแน่นอนแต่ถามว่า ฉีดยาชาพอไหมแค่ยาชาก็คืออยู่เลยค่ะประมาณ เท่าที่บีเคยเห็นนะไม่เกิน3หลอดค่ะคืออยู่เลย3หลอดนี่อาจจะแบบชาเกือบทั้งวัน เพราะว่าหลอดนึงมันก็ใช้เวลาชาประมาณ 3 ถึง 4 3 4 3 4 5 ชั่วโมงแล้วค่ะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนแน่นอนนะคะว่ามันจะช้ามากน้อยแค่ไหน นะคะว่าเส้นประสาทเรานู่นนี่นั่นขึ้นอยู่กับการฉีดของหมออีกหลายอย่างอะพูดถึงแต่ว่าจริงๆแล้ว ก็พออะค่ะคือไม่ต้องวางยาสลบไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วงานรักษารากฟันเป็นงานที่ค่อนข้างง่ายนะบีว่าช่วยหมอก็ง่ายคือในขั้นตอนการทำอะมันใช้เวลาแค่เท่าที่บีได้ช่วยหมอนะคะแต่ที่อื่นบีไม่รู้แน่นอนแหละมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของหมอด้วยนะคะแล้วก็การช่วยหมอด้วยว่ามันจะติดขลุกขลักอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็ราบรื่นไปด้วยดีก็จะใช้เวลาประมาณ20นาทีถึงครึ่งชั่วโมงแค่นั้นเองแต่จริงๆแล้วเราเตรียมให้คนไข้คนหนึ่งเนี่ย1ชั่วโมงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องเตรียมทุกอย่างที่มันเป็นแบบ ที่มันสะอาดที่มันคลีนที่มัน ปราศจากเชื้อคือทุกอย่างอะค่ะคือทุกอย่างจริงๆนั่นนะคะประมาณนั้นออกนอกเรื่องนิดนึงแต่ว่ามันก็อยู่ในเรื่องเดียวกัน <laughs> โอเคนะคะประมาณนี้เลยถ้ายังไม่เข้าใจก็ถามบีเข้ามาอีกได้ถ้าบางทีบีก็อาจจะแบบว่าคืออธิบายไม่ค่อยแบบ ไอเนี้ยไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากพูดถึงนะแต่จริงๆก็รู้แหละแต่บางทีพอที่จะอธิบายไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบรู้สึกแบบยากที่จะอธิบายอ่ะบางทีอ่ะนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วบีแนะนำให้ไปปรึกษาหมอดูนะคะแล้วเราจะได้ปรึกษาหมอฟันนะคะไม่ใช่หมอดูปรึกษาหมอฟันดูนะคะ <laughs> ว่า มันสมควรที่จะใส่แบบไหนนะคะแบบว่าหมอจะเจาะเป็นซี่ใส่เป็นซี่เลยหรือเปล่าหรือว่าหมอจะทำเป็นคล้ายๆแบบเจาะทุกอันแล้วใส่เป็นคล้ายๆแบบสะพานฟันแบบติดแน่นไปอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นก็มีนะคะแต่ว่าก็มีเหมือนกันแต่ว่าบีก็ไม่ค่อยได้เห็นแต่ก็มีแหละพูดถึงนะเพราะว่าบีก็เคยได้เข้าอบรมเขาก็มีการพูดอย่างนี้อยู่เช่นทำฟันปลอมทั้งปากเงี้ยนะคะเขาก็จะมีแบบว่าคือน็อตอยู่ตรงฟันปลอมแล้วก็น็อตอยู่ตรง ไอ้รากฟันนะคะบีขอเรียกว่าน็อตแล้วกันจะได้ง่ายก็คือไอ้น็อตอยู่ตรงนี้แล้วก็ฟันปลอมอย่างนี้แล้วมันก็จะครึบมันก็จะเข้าไปละมันก็จะเข้ากันพอดีอะค่ะเหมือนเราเอาอะไรไปสวมน็อตไว้ครึบตรงเนี้ยแล้วมันก็จะอยู่ฟันปลอมเวลาเราพูดไปเงี้ยมันก็จะไม่แบบ กระเด็นออกจากปากอะไรเงี้ย <laughs> โอเคหลายคนคงอยากจะเห็นพริกบีใช่ไหมอยู่ข้างหลังตอนนี้มันขึ้นลูกแล้วนะคะมันมีลูกแล้วอะบีงงมากเลยอาจจะเป็นเพราะแบบระเบียงบ้านมันร้อนคือมันได้อากาศแบบ คือเหมือนห้อง อะไรนะคะเหมือนห้อง กัสวิหัวเนี่ย greenhouse อะค่ะเหมือนห้องอันนั้นอะ ห้องปลูกผักอะไรเงี้ยมันเพราะว่ามันมีกระจกเยอะเดี๋ยวบีพาไปดู นี่ไงไม่ได้โม้จริงๆนี่ไงมีลูกแล้วนี่ ลูกเนี่ยดอกก็เยอะ เนี่ยค่ะ นู่นข้างล่างนู้นก็ลูกนี่ก็ลูก นี่ฝั่งนี้อันนี้ต้นที่สองคือสวยมากเลยอันนี้ต้นที่สาม ต้นที่สามต้นที่สามยังไม่มี อันนี้คือลิลลี่ของบี กำลังจะขึ้นเห็นไหมตอนนั้นอันนี้ที่ซื้อมาจากเฮลซิงกิอะค่ะบีนึกว่ามันจะตายที่ไหนได้มันไม่ตายอันนี้ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าอ๋อรอดรอดรอดต้องบีบดูถ้ามันแข็งๆนี่แสดงว่ารอด นี่แข็งๆก็แสดงว่ารอดแต่ว่ามันหัวทิ่มไปฝั่งนู้นน่ะนี่นะคะ ก็เริ่มจะสวยงามแล้ว นี่ เป็นอันนี้ อีกไม่นานก็จะได้เชยชมเดี๋ยวจะพามาดู อันนี้ที่ซื้อมาเมื่อวานเนี่ยค่ะอันนี้สตรอเบอรี่ อันนี้สตรอเบอรี่มันก็เริ่มละ แต่เขาบอกว่าหวานนะอันนี้12 ยูโรนะคะ แล้วก็ minttu อันนี้สะระแหน่นะคะคือสวยมากเลยเดี๋ยวบีต้องเด็ดแล้วให้มันแตก แล้วก็นี่ อันนี้มันเป็นแบบย้วยลงมานะคะอันนี้อะไรนะมะเขือเทศมันจะย้วยลงมาอย่างนี้ แล้วก็ ไปดูอันนี้ก็เหมือนกัน นี่นะคะ อันนี้ สวยมากเลยโอเคพี่ติ๊กกำลังทำความสะอาดอยู่ โอเคถ้างั้นบีไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอาจจะคลิปถัดไปก็อาจจะเป็นปลาที่ สามีซื้อมาที่มันตัวใหญ่ๆอะค่ะ1 ยูโร ต่อกิโลโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อไปขอบคุณนะคะที่ติดตามบ๊ายบาย